กราบสวัสดีอาจารย์ภาควิชาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีน้องๆนิสิตนักศึกษาทุกคนนะครับชื่อนายเรืองฤทธิ์เทพคำหรือว่าเรียกพี่บอมก็ได้นะครับ
พี่ชื่อ
เป็นศิษย์เก่า VDC 7 ครับ
ปัจจุบันเป็นเจ้าของบริษัทห้างหุ้นส่วนเรืองสิริซัพพลาย ประกอบธุรกิจด้านไอที คุรุภัณฑ์ สำนักงาน และบริษัทอีเวนต์นะครับ บริษัทเราจัดจำหน่ายคุรุภัณฑ์ด้านไอทีให้กับหน่วยงาน มหาวิทยาลัย โรงเรียน ทั้งภาครัฐและเอกชนครับ เช่น คอมพิวเตอร์ สมาร์ททีวี โปรเจคเตอร์สำหรับงานการเรียนการสอน ระบบรักษาความปลอดภัยประเภทกล้องวงจรปิดครับ คุรุภัณฑ์ โต๊ะ เก้าอี้สำหรับงานการเรียนการสอน เราได้เป็น partner ให้กับบริษัทไอทีชั้นนำของประเทศหลายบริษัท เช่น Epson HP Dell ViewSonic Samsung TCL บริษัทกล้องวงจรปิด Hikvision และมีโอกาสได้ร่วมงานกับหน่วยงานใหญ่ๆระดับประเทศ เช่น การรถไฟแห่งประเทศไทย ครับจริงๆสาขาวิชาที่เราเรียนมีหลากหลายวิชาให้เราเรียนรู้ตามความถนัดของเราได้ครับ ในส่วนของพี่ก็มีโอกาสได้นำความรู้ของภาควิชาที่เราเรียน มาปรับประยุกต์ใส่ในรูปแบบการบริหารธุรกิจครับ หวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับน้องๆที่ชอบสายนี้นะครับ สุดท้ายนี้หวังว่าจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับทุกคนในอนาคต
สำหรับน้องๆที่สนใจมาหาประสบการณ์กับบริษัทพี่ได้นะครับ